สวัสดีท่านผู้เจริญ อ้าวเด็กๆไปสีซออยู่นู่น
สีซอให้ควายฟังเสียงมันดังคนอย่าฟังนะจ๊ะเสียงเป็นจังหวะจากเข่งจากก็อย่ารับฟังควายมันก็ยังเข้ามาฟังเต้นตามจังหวะมาจากเข่งจากเต้นจังหวะกันให้สุดมันมาสนุกกันเต้นมันให้สุขสบายเราคือควายทั้งหลายเต้นสบายให้สุดจะมัน มาสนุกกันเต้นมันให้สุขสบายเราคือควายทั้งหลายเต้นสบายให้สุดจะมัน มาสนุกกันเต้นมันให้สุขสบายเราคือควายทั้งหลายเต้นสบายให้สุดจะมันจะเท่งจ้ะ จะเท่งจ้ะ จะเท่งจ้ะเท่งจ้ะเท่งจ้ะ
สีซอให้ควายฟัง คนก็อยากจะฟังด้วย เลยกลายเป็นควายกันไปหมด ฮ่าฮ่าเติด แต่จะไปดูถูกควายไม่ได้นะ เขาผลิตข้าวให้คนกิน มีบุญคุณต่อชาติบ้านเมืองเรานา
วันนี้มีเพลงนิทานธรรมะใช่ไหมฮะปู่
ใช่แล้ว ก็มาฟังเรื่องมโนธาตุกันต่อ มันเรื่องสำคัญนะ ถ้าเราไม่รู้จักมโนธาตุเราก็จะไม่รู้จักตัวเอง กิเลสตัณหาความดีความชั่วมันออกมาจากมโนธาตุนี่แหละ คือจิตใจเรานี่เอง
มโนวิญญาณจิตแฝงสถิตในรูปธาตุมวลดินปรุงแต่งชาติเกิดเป็นธาตุจุลินทรีย์ เมื่อหลงติดในกามจึงได้นามว่าเป็นสัตว์ ลุ่มหลงในกำหนัดเพราะติดทรัพย์เป็นอัตตาจากเซลล์ตัวน้อยนิดพัฒนาจิตมาเบื้องบน ตกภูมิมาเป็นคนเที่ยวทุกคนแห่งภพภูมิวิวัฒนาเกิดต่อกำเนิดตามตัณหาพัฒนาชาติวิชาแสวงหากามมาครองวัฏจักรส่งผลเกิดหลงประเสริฐดังใจปองตามหาธาตุมาครองสุดท้ายต้องพังทลาย มโนวิญญาณจิตการสถิตในรูปธาตุมวลดินปรุงแต่งชาติเกิดเป็นธาตุจุลินทรีย์เมื่อหลงติดในกามจึงได้นามว่าเป็นสัตว์ ลุ่มหลงในกำหนัดเพราะติดทรัพย์เป็นอัตตาจากเซลล์ตัวน้อยนิดพัฒนาจิตมาเบื้องบน ดอกภูมิมาเป็นคนเที่ยวทุกคนแห่งภพภูมิวิวัฒนาเกิดก่อกำเนิดตามตัณหาพัฒนาชาติวิชาแสวงหากามมาครองวัฏจักรส่งผลเกิดหลงประเสริฐดังใจปองตามหาธาตุมาครองสุดท้ายต้องพังทลาย วิวัฒนาเกิดก่อกำเนิดตามตัณหาพัฒนาชาติวิชาแสวงหากามมาครองวัฏจักรส่งผลเกิดหลงประเสริฐดังใจปองตามหาธาตุมาครองสุดท้ายต้องพังทลาย วิวัฒนาเกิดต่อกำเนิดตามตัณหาพัฒนาชาติวิชาแสวงหากามาครองวัฏจักรส่งผลเกิดหลงประเสริฐดังใจปองตามหาธาตุมาครองสุดท้ายต้องพังทลาย
มโนในอากาศ วิญญาณธาตุคือพุทธสถิตในอุระจากพุทธเรียกว่าใจเมื่อใจปรุงแต่งคิด เรียกว่าจิตกิริยาใจ ขันธ์ห้าคุณลักษณ์ให้ จิตหลงคิดเป็นอัตตา จิตปลงละออกจากอันรูปธาตุและอารมณ์และจากความสุขสม และอารมณ์จากองค์ธาตุจิตนี้ก็จะโอสานถึงนิพพานเป็นสุขเอ่ย มโนในอากาศ วิญญาณธาตุค คือพุทธะ สถิตในอุระจากพุทธะเรียกว่าใจเมื่อใจปรุงแต่งคิด เรียกว่าจิตกิริยาใจ ขันธ์ห้าคุณลักษณ์ให้ จิตหลงคิดเป็นอัตตาจิตหลงละออกจาก อันรูปธาตุและอารมณ์และจากความสุขสม และอารมณ์จากองค์ธาตุจิตนี้ก็จะอุสาน ถึงนิพพานเป็นสุขเอ่ย จิตนี้ก็จะอุสาน ถึงนิพพานเป็นสุขเอ่ย มโนในอากาศ วิญญาณธาตุคือพุทธะ สถิตในอุระจากพุทธะเรียกว่าใจเมื่อใจปรุงแต่งคิด เรียกว่าจิตกิริยาใจ ขันธ์ห้าคุณลักษณ์ให้ จิตหลงคิดเป็น อัตตา
มโนธาตุคือผู้รู้อยู่ในธรรมชาติ ในอวกาศในที่ว่างในวัตถุ ในคนสัตว์เป็นใจให้รู้คิด เรียกว่าจิตอารมณ์ใจในวิญญาณ อันว่าจิตมีคุณลับเป็นห้าอย่าง เป็นแนวทางให้เคลื่อนจิตเป็นบาทา เป็นความคิดปรุงแต่งจิตเป็นสันดาน มีราคานเป็นขันธ์ห้าไม่ว่ากัน รูปเวทนาสัญญาและสังขาร ทั้งวิญญาณรวมเป็นจิตคิดเป็นขันธ์ ห้าอย่างนี้คือตัวจิตคิดทั้งวัน อุปาทานว่าเป็นสุขก็ทุกข์ใจ รูปเวทนาสัญญาและสังขาร ทั้งวิญญาณรวมเป็นจิตคิดเป็นขันธ์ ห้าอย่างนี้คือตัวจิตคิดทั้งวัน อุปาทานว่าเป็นสุขก็ทุกข์ใจ รูปเวทนาสัญญาและสังขาร ทั้งวิญญาณรวมเป็นจิตคิดเป็นขันธ์ ห้าอย่างนี้คือตัวจิตคิดทั้งวัน อุปาทานว่าเป็นสุขก็ทุกข์ใจ รูปเวทนาสัญญาและสังขาร ทั้งวิญญาณรวมเป็นจิตคิดเป็นขันธ์ ห้าอย่างนี้คือตัวจิตคิดทั้งวัน อุปาทานว่าเป็นสุขก็ทุกข์ใจ
ทั้งสามเพลงนี้พูดถึงมโนธาตุที่มีอยู่ทั่วไป ในท้องฟ้ามหาอวกาศ อวิชชาด้วยความไม่รู้ มาหลงอุปทานยึดถือในรูปและนาม คือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟและอารมณ์ จึงจุติมากำเนิดเป็นสัตว์ มีมโนธาตุคือใจ ปรุงแต่งเป็นกิริยาจิต จิตมีขันธ์ห้าเป็นคุณลักษณะในการทำงาน หลงภพชาติเวียนว่ายตายเกิดนับชาติไม่ได้ สิ่งที่จะทำให้หลุดพ้นออกจากวงจรการเวียนว่ายตายเกิดได้ก็คือ การละออกจากอุปทานยึดถือในธาตุสี่และอารมณ์นี้แหละ
วิธีละออกจากอุปทาน ความยึดถือต้องทำไงขอรับปู่
ใจเย็นๆ วันนี้พอก่อน เดี๋ยววันต่อๆไปจะมาเล่าให้ฟัง เขาว่าข้าเป็นคนขี้โม้ผู้ใหญ่คนโต โม้เก่งจัง แต่เขาก็อยากจะฟังประเดประดังลุงฟังกันเข้ามา คำโม้ที่มีคุณค่าอย่าเสียเวลารีบมารับฟัง อย่าเพิ่งเชื่อคือคนโง่จังข้อควรระวังต้องคิดให้ดี กาลามสูตรต้องใช้ให้ดีเพราะทุกอย่างนี้ต้องพิจารณา เหตุผลอันมีคุณค่าจะชักนำพาให้ชีวิตสุขสบาย สิ่งที่ข้าพูดไป เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ดี เพราะข้าเป็นฤๅษีขี้โม้ ฮ่าฮ่าเติด
ธรรมะนั้นมีประโยชน์ไม่มีโทษกับผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นใครเมื่อมาได้ศึกษาธรรม ชีวิตก็เป็นสุขไม่มีทุกข์เป็นเรื่องจำพวกเราจงชักนำเพื่อนๆมาทำสับหัวสิใครกดไลค์กดแชร์ ส่งหัวสิใครกดไลค์กดแชร์ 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 ส่งหัวสิใครกดไลค์กดแชร์